นี่นะครับวัตถุดิบครับมีหมู หมูสไลด์ มะนาว หอมผักชีแล้วก็ พริกนะครับ ยำจีบเล็ก แล้วก็ตำเลยครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลวกหมูกันต่อครับ เอาหมูลวกไปเลยนะครับ ลวกหมูให้สุกก่อน นะครับหลังจากเดือดแล้วก็ ตักหมูออกนะครับ อันนี้ไม่ต้องลวกให้มัน แข็งมากนะครับเรามันจะแข็งเกินไปเอาแบบแค่หมูกำลังเด้งๆนะครับลวกสักแป๊บหนึ่งก็พอ อันนี้ครับหลังจากลวกหมูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาหมูมาโขลกนะครับ ใส่เข้าไปในครกเลย เสร็จแล้วใส่ผงชูรสครับ น้ำปลา ก็บีบมะนาวลงไป ก็ โขลกอีกรอบนึงครับ จากนั้นก็ชิม แล้วก็ ใส่หอมผักชีลงไปนะครับ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เทใส่จาน ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้ววันนี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เครื่องปรุงมีไม่กี่อย่างเอง โอเคครับผม ขอบคุณครับ